ใช้ทุนเพียง200 บาทนะครับ ก็ได้มาประมาณ 7,737 บาทนะครับ ยังไงใครสนใจก็ดูให้จบนะครับ วิธีการหาเงินแบบนี้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการใช้สูตรสล็อตออนไลน์นะครับ มีโทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลย แถมยังมีสูตร SA Sexy แถมให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบบาร์นะครับ โอเคครับ ผมเข้ามาที่ห้องสูตรสล็อตแล้วนะครับ โอเคครับผมพยายามหาเปอร์เซ็นต์แล้วก็เกมที่ผมค่อนข้างที่จะเล่นบ่อยๆนะครับ และแตกง่ายๆนะครับ สำหรับใครที่สนใจเนี่ยแล้วก็ทักเข้ามาเนี่ยผมจะสอนเป็นส่วนตัวเลยนะครับ เจอแล้วครับเกมนี้ครับ เกม Cat นะครับ โอเคครับ ผมเลือกแล้วเนี่ยผมก็เปิดแถบอีกแถบหนึ่งนะครับ เพื่อมาเข้าเกมสล็อตนะครับ รอสักครู่ครับ เพราะว่าเน็ตค่อนข้างช้านะครับ เล่นในโทรศัพท์ครับผม เจอแล้วฮะ เป็นรูปสังเกตง่ายๆครับ เกมเดียวกันรูปก็จะเหมือนกันนะครับ โอเคฮะผม เกมแมวนะครับ ผมเล่นที่ bet ละ 75 บาทนะครับ ผมเอาตังค์มา 2,000 นะครับ เรากดอย่าลืมกดเทอร์โบด้วยนะครับ เกมมันจะหมุนไวขึ้นนะครับทำให้เราไม่ต้องไปเสียเวลาในการเล่นนะครับ เกมนี้เนี่ยง่ายๆครับ รอแมวมานะครับ ถ้าแมวมาครบ 3 ตัวเนี่ยแจ็คพอตแตกครับผม มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอเคครับผม เรารอเลยครับ รอกงลงมาครับ อากงลงมาแล้วนะฮะ2องค์ครับผม โอเคครับ ได้ free spin 10 ครั้งนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับ เราก็ทำการกดได้เลยนะครับ รอบแรกนะครับ ได้มาอยู่ 1,300 กว่าบาทนะครับ แค่ได้รอบเดียวก็คุ้มแล้วนะครับ แต่นี่เราได้ 10 รอบนะครับผม ดูกันไปยาวๆครับ โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ โปรแกรมคำนวณเกมสล็อตแบบนี้นะครับ ทักแชทเพจมานะครับ หรือไม่คลิกปุ่มด้านล่างนะครับ ที่มีปุ่มคำว่าส่งข้อความนะครับ มันจะทักเข้ามาในเพจนะครับ หรือไม่ก็พิมพ์สนใจใต้โพสต์เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปตอบ แล้วถ้าไม่ใช่เพจนี้ทักไปเนี่ย รบกวนทุกๆท่านเนี่ยอย่าไปรับนะครับ อย่าไปรับแอดด้วยนะครับ ไม่งั้นท่านจะโดนหลอกแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ รอบนี้ได้มาอยู่ ตอนนี้ได้มาอยู่ 3,700 ครับ เห็นไหมฮะ ถ้ามีโปรแกรมเนี่ยนะครับ โปรแกรมคำนวณแบบนี้เนี่ย เราก็จะรู้ว่าห้องไหนเนี่ยถึงเวลาที่จะแตกแล้วนะครับ แตกมากแตกน้อยยังไงก็ได้กำไรอยู่ดีครับ ผมลงแค่วันละ 200 เองนะครับ และในสูตรตัวนี้เนี่ยก็ยังมีสูตร SA Sexy แถมไปให้ด้วยนะครับ รวมทั้งหมดตอนนี้ได้ 6,000 แล้วนะครับ 6,000 แล้วนะ โอเคครับ รอบนี้ได้มาอีก 894 บาท อันนี้เหลือรอบสุดท้ายแล้วนะครับ โอเคครับผมได้ทั้งหมดนะครับ 7,737 บาทนะครับ ใช้เงินไปเพียงแค่200 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจอย่าลืมนะครับ ทักแชทเพจนะครับ อย่าให้คนอื่นทักไปนะครับ คุณต้องทักมาหาเพจนี้เท่านั้นนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม